ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาพาทำนะคะ แบบฝึกหัดของ CV แล้วก็ลักษณะโจทย์ของ CV นะคะ Cp นะคะว่าความจุความร้อนณ P คงที่ณ V คงที่นะคะเขามีการคำนวณอะไรยังไงบ้างนะคะมาดูตัวอย่างนะคะก่อนอื่นทบทวนก่อนละกันว่า จากกฎข้อที่ 1กฎข้อที่ 1 นะคะ กฎข้อที่ 1 นะคะ delta U เท่ากับ Q บวก work แล้วเราไปวิเคราะห์เอาว่าอยู่ในสภาวะอะไร อะไรคงที่อะไรหายไปนะคะ แล้วก็ delta U หาได้จาก N CV delta T delta H หาจาก N Cp delta T นะคะอ่ะทีนี้มาเริ่มกันข้อแรกนะคะ ข้อแรกนะคะ จงคำนวณความร้อนนะคะ จงคำนวณหาความร้อนที่คายออกมาก็คือหา Q นะคะ เมื่อทำให้แท่งเหล็กนะคะ หา Q เมื่อทำให้แท่งเหล็ก 500 กรัมนี่คือจำนวนโมล เหล็กก็คือ Fe นะคะ เย็นลงจาก 90 องศาเป็น 15 องศาเซลเซียส เพราะนั่นคือที่ delta T จริงๆ delta T ต้องเปลี่ยนอุณหภูมิเป็นเคลวิน แต่ด้วยความที่เคลวินก็คือเอา273 มาบวกตัวนี้ เอา 273 มาบวกตัวนี้นะคะ พอหักลบกัน 273 ก็หมดไปอยู่แล้ว delta T อาจารย์สามารถคำนวณจากองศาเซลเซียสได้เลยนะคะ delta T เท่ากับสุดท้ายลบเริ่มต้น เพราะ delta T ติดลบเนาะ เท่าไหร่เนี่ย 80 75 นะคะอ่ะทีนี้จำนวนโมลก็คือมวลกรัม ส่วนมวลโมเลกุลของเหล็ก เหล็กอาจารย์จำไม่ได้ สมมุติว่าเหล็กเป็นเท่าไหร่ดี อ๋อ นะคะ เขากำหนดให้ตัวนี้เป็นต่อกรัมนะคะ ไม่ใช่ต่อโมล เพราะฉะนั้นใช้ 500 ได้เลย โอเค นะคะ mass ก็เท่ากับ 500 กรัมนะคะเขียนไว้ก่อนนะคะ ความร้อนจำเพาะของแท่งเหล็กนะคะ คือ 0.44 จูลต่อกรัมองศาเซลเซียส ตรงนี้ก็ใช้องศาเซลเซียส จริงๆ ถ้าเป็นเคลวินต่อจูล per โมล per เคลวิน ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นโมลนะคะ ดูหน่วยด้วยนะคะ ทีนี้ค่าตรงนี้ความร้อนจำเพาะก็คือค่า C นะคะ โดยทั่วไปถ้าไม่บอก condition เราจะถือว่าทำการทดลองที่อุณหภูมิคงที่อยู่แล้ว ไม่ได้กำหนดปริมาตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะการทดลองทั่วไปคือ P คงที่ เพราะ C ตัวนี้คือ Cp นะคะเขาถามหา Q ก็บอกแล้วที่เคยบอกก่อนหน้านี้ว่า Q นะคะ Q ก็คือ delta H นะคะณอุณหภูมิคงที่ delta H คือ N Cp delta T นะคะ ก็แทนค่าลงไป Cp ของ MS นะคะ ความจุความร้อนนะคะ ก็แทนค่าลงไปเนาะ N คือตัวนี้มันไม่ใช่จำนวนโมลเนาะ เพราะหน่วยตรงเนี้ย Cp เป็นต่อกรัม หนูก็เขียน 500 ตรงนี้คือ mass ของมัน คือ 500 คูณ 0.44 นะคะ delta T หนูก็คูณอุณหภูมิเข้าไปนะคะ คูณอุณหภูมิเข้าไปก็คือลบเท่าไหร่เอ่ย ที่เราลบ 75 คูณออกมาก็จะติดลบนะคะ หน่วยเป็นจูลนะคะคายความร้อนติดลบก็บอกว่าคายนะคะ อันนี้ก็คือ Q ถ้าตัวนี้บอกว่าหา ตัวนี้ก็ตอบมาแล้วเนาะ เป็นการคายความร้อนนะคะ โอเค ข้อต่อไปนะคะ มีตัวอย่างอะไรอีกที่จะให้ทำนะคะ เดี๋ยวนะคะอาจารย์หาอีกตัวอย่างหนึ่งก่อน โอ้นี่ไงว่าอยู่หายไปไหนนะคะก็นี่ก็จะเป็นลักษณะโจทย์อีกแบบหนึ่งเนาะนะคะ โจทย์ตัวนี้นะคะเขาถามหาอะไรนะคะ โจทย์ตัวนี้นะคะเขาถามหามีค่า delta H0F ของมีเทน คาร์บอนเตตราคลอไรด์แล้วก็กรดไฮโดรคลอริกนะคะ มี delta H0F เท่ากับ 3 ตัวนี้นะคะ และทั้งหมดเป็น ideal gas จงหา delta H0 ของปฏิกิริยา delta U ของปฏิกิริยา ปฏิกิริยาตัวนี้ก็คือปฏิกิริยาการเกิดนะคะคาร์บอนเตตราคลอไรด์ตัวนี้นะคะ แล้วก็เขากำหนด delta H0F ตัวนี้มาให้ สูตรตัวนี้ก็เป็นสูตร product ลบ reactant นะคะเดลต้า0ของปฏิกิริยาก็คือ delta H0 ของปฏิกิริยาเท่ากับ delta H0 ของ product ลบ reactant ปฏิกิริยานี้ดุลแล้วเลขดุลข้างหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญ เอามาใช้ได้ด้วยนะคะ ก็แทนค่าลงไป product มีกี่ตัวมี 2 ตัว คือคาร์บอนเตตกับ HCl นะคะ แล้วก็ HCl เลขข้างหน้า HCl มีกี่ตัวคือ 4 นะคะ ก็เอา 4 มาคูณ ค่า S0F ของ HCl คือเท่าไหร่คืออยู่ข้างบนนะคะ เป็นตัวที่ 1 2 3 ตัวที่ 3 คือ 92 ตัวนี้ 92 จะคูณ 4 นะคะคือตัวนี้เนาะ หลังจากนั้น reactant มีกี่ตัวมี 2 นะคะ คือ CH4 กับ Cl เลขดุลข้างหน้าคือ 1 กับ 4 4 จะคูณกับของ Cl เนาะ Cl ในนี้ไม่ได้เขียนลงมาให้นะคะ Cl คือเป็น 0 นะคะ เลขข้างหน้าของ Cl จึงเป็น 4 คูณ 0 ตัวนี้นะคะ จัดการลบออกมานะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ 428 นะคะ พอเราได้ปริยานี้เดลต้า S0 ของปฏิกิริยาเท่ากับลบ 428 กิโลจูล นะคะ โจทย์ถามหาต่อไปคือเดลต้า U นะคะ โจทย์ถามหาอันต่อไปคือเดลต้า U นะคะ โจทย์ถามหาอันต่อไปคือเดลต้า U เนาะ เดลต้า U นะคะ จากสูตรนะคะ เธอจะจำได้ว่า เดลต้า H นะคะ เท่ากับ เดลต้า U บวก P เดลต้า V นะคะ บวก P เดลต้า V ทีนี้ เดลต้า U จึงเท่ากับ เดลต้า H ลบ P เดลต้า V นะคะ P เดลต้า V ตรงนี้คือปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จะดูที่จำนวนโมลของแก๊สเป็นสำคัญนะคะ P เดลต้า V ตรงเนี้ยจริงๆนะคะก็คือ P ที่ความดันคงที่เนาะ นะคะ งั้นอาจารย์ดูตามนี้เลยแล้วกัน เนาะ เดลต้า H เท่ากับเดลต้า U บวก P เดลต้า V หรือเดลต้า PV นะคะ เดลต้า PV PV เท่ากับ nRT ตรงนี้คือนะคะ เดลต้า nRT ตรงนี้ไปดู ใน คลิปก่อนหน้านี้นะคะเดลต้า N ตัวนี้พบว่านะคะเริ่มต้นมี 5 อันนี้เสร็จเราก็ได้ 5 เดลต้า N มันเป็น 0 เพราะฉะนั้นนะคะเดลต้า H นะคะ ทำไมเป็น4ลบ5โมล ตรงนี้ผิดนะคะ อันนี้เป็นอ๋ออาจารย์พูดผิด อันนี้ไม่นับเนาะ เพราะว่าตรงนี้เป็น liquid นะคะ ก็เลยเป็น4ลบ5โมลแล้วนี่เป็น0ถ้าตัวนี้เป็นแก๊สพจน์นี้จะเป็น0นะคะ พจน์นี้จะเป็น0เลย ถ้าตัวนี้เป็นแก๊สนะคะ แต่อันเนี้ย product ก็คือมี4โมล แต่ว่า reactant มี5โมล ตัวนี้ก็เลยติดลบ1มันพจน์ข้างหลังตัวนี้จะไม่เป็น0นะคะ R ก็คือ 8.314 นะคะ อุณหภูมินะคะ อุณหภูมิก็คือ 298 นะคะ ก็คูณเข้าไป เราจะได้พจน์ข้างหลังเท่ากับ 2.48 นะคะ ลบ 2.48 ก็เอามาลบกับเดลต้า H ก็คือตัวนี้นะคะ ก็ลบออกมาเรียบร้อย ก็จะได้ว่าเดลต้า U มีค่าเท่ากับลบ 425.52 กิโลจูลนะคะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันเดลต้า H กับเดลต้า A เดลต้า H กับเดลต้า U นะคะ อ่ะ นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ มาดูโจทย์อีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นการพาทำโจทย์แบบสั้นๆนะคะ มาดูโจทย์อีกแบบหนึ่ง เผานะคะ เผาเอทานอลนะคะใน bomb calorimeter ที่ V คงที่ ถ้า V คงที่ตัวเนี้ยนะคะ ก็จะหา CV นะคะ โจทย์จะต้องให้ CV มาเขาให้เปล่า โอเค ไม่ได้ให้นะคะ bomb calorimeter นะคะที่ V คงที่นะคะ ให้พลังงานความร้อนออกมา เขาบอกแล้ว ให้พลังงานความร้อนแสดงว่า Q Q ตัวนี้คือ QV QV ให้ออกมาก็คือลบ 1,364.34 กิโลจูลนะคะ ที่อุณหภูมิเท่านี้ จงหา delta H ของปฏิกิริยานี้นะคะจากสูตรนะคะ ที่อาจารย์เคยสรุปมาเนาะไหนล่ะนะคะอาจารย์เขียนไว้ไหนแล้วเมื่อกี้ แป๊บนึงนะคะถ้าเราจำได้นะคะนี่ delta U เท่ากับ Q บวก work กฎข้อที่ 1 delta U จะเท่ากับ N CV delta T นะคะ ตรงนี้คือ QV delta H ตัวนี้คือ QP นะคะเพราะฉะนั้น delta U ที่เขากำหนดมาให้ในข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ QV นั่นเอง คือการคายความร้อนณปริมาตรคงที่นะคะ จากสูตร delta U เท่ากับ Q บวก work นะคะ จากสูตรนะคะจากสูตรตัวนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีอีกสูตรหนึ่งใช่ไหม ที่เป็น H เท่ากับ U บวก PV กำหนดฟังก์ชันใหม่จำได้ไหม แล้ว delta H จะเท่ากับ delta U บวก delta PV จำได้ไหมคะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะนำมาซึ่งสูตรนี้ delta H เท่ากับ delta U บวก delta PV delta H คือสิ่งที่โจทย์ถามหา delta U คือ Q ที่โจทย์ให้มา 1,000 ตรงนี้นะคะ บวก delta PV delta PV ก็อีกละ delta PV มีค่าเท่ากับอะไร ก็คือจากสูตร PV เท่ากับ nRT delta PV ก็คือเท่ากับ delta N คูณ RT นะคะ delta N คือเท่าไหร่แบบเมื่อกี้เลย delta N ตรงนี้ อันนี้อันนี้ไม่นับนะคะ delta N ก็คือ2ลบ3เท่ากับลบ1นี่ไง R ก็คือค่านี้ อุณหภูมิก็คือค่านี้ ก็จะได้ delta PV ก็คือ delta nRT ตัวนี้ออกมา แทนค่ากลับนะคะ ก็จะได้ค่า delta H ออกมานะคะ อันนี้ก็คือลักษณะการคำนวณโจทย์ CV กับ Cp นะคะ มาดูอีกอันนึงนะคะ ส่วนมากจะเกี่ยวกับ delta H เท่ากับ U บวก PV นะคะ ปฏิกิริยานะคะ อันนี้คือปฏิกิริยา แก๊สไฮโดรเจนบวกแก๊สออกซิเจนได้น้ำ liquid นะคะเขาบอกคายความร้อนเท่ากับเท่านี้นะคะคายความร้อนเท่ากับเท่านี้แสดงว่านี่คือ Q คายความร้อนก็คือลบ285กิโลจูล นะคะที่ความดันเท่านี้ก็คือ P นะคะหาเดลต้า U ซะนะคะอ่ะทีนี้จากโจทย์ข้อนี้นะคะ ส่วนมาก Q ที่ให้ตรงนี้ปริยานี้เป็นความดันคงที่เพราะแสดงว่าโจทย์ข้อนี้ให้เดลต้า H มาใช่ไหม นะคะอ่ะก็ความสัมพันธ์เดิมนะคะ ความสัมพันธ์เดิมก็คือเดลต้า H เท่ากับเดลต้า U บวก P เดลต้า V เธอหา P เดลต้า V ก่อนก็ได้เท่ากับเดลต้า nRT นะคะเดลต้า PV ตัวนี้คือเดลต้า nRT เดลต้า N ก็คือเอาเฉพาะแก๊ส0ลบ ด้วย 1.15 เนาะ1โมลอันนี้ครึ่งก็คือ 1.15 มันเดลต้า N คือลบ3ส่วน2เธอจะได้เดลต้า PV พอเธอได้เดลต้า PV ออกมานะคะได้เดลต้า PV ออกมามันก็คือพจน์นี้ นะคะคือพจน์นี้ นะคะพจน์นี้ก็คืออันนี้ นะคะเตรียมแทนค่าลงมาก็คือค่าตรงนี้คำถามคือที่โจทย์บอกว่า Q เท่ากับลบ285ตัวเนี้ยอาจารย์ปฏิกิริยานี้ถ้า P คงที่มันจะเป็นเดลต้า H อาจารย์ถ้าปริยานี้มันเป็น V คงที่ค่าตัวเนี้ยมันจะเป็น QV คือเดลต้า U ตัวนี้มันคือ Q ตัวไหนอาจารย์ถ้าปฏิกิริยาอาจารย์บอกแล้วเขาบอกว่าทำที่ความดันอันนี้บอกเลยนะความดันเท่ากับ1 atm แสดงว่าความดันนี้คงที่ นะคะความดันคงที่มันตัวนี้จะกลายเป็น Q ห้อย P นั่นคือเดลต้า H ทันที นะคะเห็นไหมเธอมาดูนะอาจารย์บอกว่าตรงนี้คือ Q ห้อย P ตัวนี้คือเดลต้า H เพราะฉะนั้นเดลต้า H ก็แทนค่าด้วยตัวนี้ นะคะไล่ดูเนาะไล่ลงมาแล้วนะคะอ่ะ เอาใหม่นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะจากสูตร H เท่ากับ U บวก PV เดลต้า H เท่ากับเดลต้า U บวกเดลต้า PV เดลต้า PV ตัวนี้นะคะหาจากเดลต้า nRT นะคะเดลต้า nRT เดลต้า N 0ลบ 1.15 เท่ากับลบตัวนี้เดลต้า N คือลบ 1.5 RT แทนค่าลงไป ส่วน Q ตรงนี้จะเป็น Q อะไรตัวนี้ Q คงที่ Q ตัวนี้คือ QP QP ตัวนี้คือเดลต้า H ก็คือลบ285กิโลจูล นะคะ หน้าที่ของเราคือหาเดลต้า U นะคะ ก็ นะคะจัดการ ย้ายข้างสมการแทนค่าปกติจะได้เดลต้า U ออกมาทันทีนี่คือลักษณะการคำนวณคร่าวๆโจทย์3ข้อที่อาจารย์พูดถึงอาจารย์เน้นย้ำถึงอะไรเน้นย้ำถึงสูตร Q เท่ากับ พูดผิด delta U เท่ากับ Q บวก work work เท่ากับลบ P delta V ในกรณีที่ P คงที่นะคะ ในที่ P คงที่ Q ที่ให้มาก็คือ Q ห้อย P นะคะ Q ห้อย P จะเท่ากับ delta H นะคะ ถ้าในกรณีที่ V คงที่ Q ที่ให้มาเรียก QV คือ delta U นะคะอ่ะ อันนี้ก็คือลักษณะโจทย์นะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าโจทย์กำหนด Cp หรือ Cv มาให้อ่ะ Cp หรือ Cv มาให้ เธอจะได้ว่านะคะ QP ถ้าโจทย์ QP ก็เท่ากับจำนวนโมลแล้วแต่หน่วยนะคะ เป็น mass ของสารเนาะ อาจจะเป็น N Cp delta T ถ้า C ตรงนี้นะคะ มีความจุความร้อนมันมีหน่วยต่อโมล ตรงนี้ให้หา mass ของมันในหน่วยโมล ถ้า C ตรงนี้มีหน่วยเป็นกรัม N ตรงนี้ใช้หน่วยกรัมได้เลยนะคะ T ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิใน Cp เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซลเซียสหรือเคลวิน delta T ก็ให้คิดตามนั้นนะคะ แต่ผล delta T จะไม่ต่างกันนะคะ แต่เราต้องทำหน่วยให้เหมือนกัน เพราะเราต้องตัดหน่วยในสูตรนี้นะคะ ในกรณีที่เป็น QV โจทย์จะให้ CV มานะคะ ก็ต้องดูเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าตรงนี้คุณก็จะทราบ delta H หน้าตรงนี้คุณจะทราบ delta U นะคะ เสร็จแล้วถ้าโจทย์ถามหางาน โจทย์ถามต่อ โจทย์ถามหา work หนูก็ไปเข้า work work เท่ากับลบ P delta V นะคะก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะการคำนวณแล้วก็สรุปการคำนวณกับตัวอย่างโจทย์จริงนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสั่งการบ้าน 2 ข้อที่อยู่ในอาชีพพวกเรานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ